กว่าบาทบัวฮิโร่เอง เนี่ยส่งซิปใส่คอนปืนยิงได้ด้วย มีบอกต้องการเชื่อไปที่ไหนก็ตังค์ไม่พอ
ครับ สื่อมวลชน วันนี้ทางสภ.กันทรลักษ์นะครับ โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3ท่านผู้บังคับการผู้กำกับนะครับแล้วก็ทีมงานแล้วก็ท่าน ทางกองบัญชาการสทนะครับโดย พลตำรวจโท พรชัยคล้ายคลึงนะครับส่งกำลังมาช่วยการสืบสวนจับกุม ผู้กระทำความผิดนะฮะเกี่ยวกับการใช้เงินปลอม หยอดเข้าไปในตู้เติมเงินนะครับ แล้วก็หลายครั้งนะครับหลายครั้งแล้วก็ใช้เงินปลอมเนี่ยเติมตู้เติมเงินนะฮะแล้วก็ กระแสการเงินก็ไหลไปจนกระทั่งเข้าบัญชีของผู้ต้องหาแล้วกันนะฮะ ผู้ต้องหาได้ไปกดเงินที่ตู้ผิดมันสำเร็จแล้วออกมาครับแล้วก็จากการสืบสวนของเจ้าที่ตำรวจธนบัตรปลอม นะฮะ หยอดตู้เติมเงินแล้วก็ มันจะเป็นเงินสดไหลไป ไหลไปในระบบนะครับจนกระทั่งกดมาเป็นเงินสด นะครับ ตามชนบท เหตุมันเกิดตามตู้ที่อยู่ชนบทนะครับว่าถ้าเป็นไปได้หลังจากยามวิกาลแล้วเนี่ยถ้ายังดูแล้วไม่มีใครมาใช้บริการก็ดึงปลั๊กออกหรือให้หยุดบริการจะดีกว่าเพราะคนร้ายจะ กระทำความผิดช่วงสักประมาณ 3-4 ทุ่มนะครับขึ้นไป นะครับและสำหรับ ผู้ที่จะกระทำความผิดเนี่ย ผมดูแล้วก็สิ่งที่ อย่าทำเลยถ้าทำไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ท่านได้กับสิ่งที่ท่านจะต้องถูก จับกุมคุมขังเข้าเรือนจำเนี่ยมันจะ ไม่คุ้มกับสิ่งที่ท่านทำอย่าทำดีกว่าแล้วถ้าทำเนี่ยก็มั่นใจว่า โดนจับแน่นอนครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาสามารถสืบสวนจับได้แม้จะลึกลับซับซ้อนแค่ไหนก็จับกุมได้ครับก็อยากจะเตือนผู้ที่คิดว่าจะทำนะครับขอบคุณมากครับ
เรียกเดียวกัน
ใช่เอกสารตัวเดียวเลย
ครับ
ต้นฉบับตัวเดียว
เดี๋ยวระบบการเงินบ้านเราจะเสีย เครดิตของเงินมันจะไม่ได้ ต่างประเทศจะไม่น่าเชื่อถือ จะไม่เชื่อถือไม่ใช่น่าถือ อันเนี้ยแต่คนจะทำอาจจะไม่ค่อยคิด แต่ระบบเดี๋ยวถ้าระบบ
ไว้ในที่ต่างๆ ขอให้ติดวงจรปิดไว้ด้วยนะครับ สามารถสืบสวนจับกุมตัวคนร้ายได้ภายหลังครับ
หรือเพิ่มนิดนะฮะโครงการ One DOS นะฮะ One District One Safety Zone ของท่านผู้การ พันตำรวจโทภานุวัฒน์หลักบุญเนี่ย หนึ่งโซนนิ่งเนี่ยจะมีกล้องจะปิดเชื่อมโยงติดต่อกันหมดเลย อย่างเคสอย่างนี้นะครับ ในการกระทำความผิด หน้าคนร้ายเนี่ยนะครับนั้นถ้าและ ในจังหวัดศรีสะเกษ
เดี๋ยวก่อน อะไรอยู่ไหน เอาอย่ามานี่เดี๋ยวนั้นมันอยู่ใกล้ๆนะ อยู่ไหน หยิบมาอยู่นี่หยิบมา
ช้าช้า
เดี๋ยวพี่เปิดเอง ดูด้วยกันนะพี่ไม่มีอะไรนะ นี่นะ
อ๋อ
นี่นะ
อันนี้คืออะไร
ดูนะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
นี่อะไรครับ
อันนี้คืออะไรพูดครับ
แบงค์ร้อย
พูดดังๆพูดดัง
แบงค์ร้อยค่ะ แบงค์ร้อย
เอาไว้ทำอะไรครับ เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้อยากตู้เติมเงินค่ะ
ๆพูดดังๆครับพูด
เอาไว้หยอดอะไรนะ
ตู้เติมเงิน
ตู้เติมเงิน
อันนี้มูลค่าเท่าไหร่เนี่ยที่มีอยู่เนี่ย
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
30,000
30,000 30,000คือกี่ใบ300
มีไหม ขอถุงนะครับ
เอาปากกานะอันนี้นะ
ดาวกระจาย หอพักดาวกระจายเหรอ มันเพื่อน
บานชื่นอ๋อบานชื่นเหรอใช่ไหม
มันชื่อ
ฟัง
พี่จะถามว่า
ถ้าจะไม่เสียเวลา
เองก่อเหตุเสร็จแล้วเองขับรถกลับไปที่
คนไปเดทก็ไปเดี๋ยว
ห้องเช่าเด็กเส้นทางไหน
พี่ จะนั่งทำเอกสารอยู่ที่กันทรลักษ์เลยนะ
24เลยไปทางบ้านจานนะ
เฮ้ยมันแต่มันต้องมีคนพาไปบันทึกค้น
พาไปชี้
ไม่คนใครจะไปทำค้นได้
ฉะนั้น
ต้องมีอะไร
พี่ทำหมดนะพี่ได้ช่วยอะไรให้นะ
ตัวมีหมายไปค้นพาไปค้น
เองช่วยทางพวกพี่พี่จะช่วงต่อช่วยให้
พอละ
นี่ไปทำเขียนแบบเนี้ย
ถ้าเองไม่ช่วยพี่ช่วยไม่ได้นะเว้ย
วันนี้เวลานี้เจ้าพนักงานตำรวจคนนี้กับพวกกี่คน
ตามเข้ามา หมายเลข